สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงดังนี้ 1. ผสมเทียมโคนายกินติวัฒน์นูโซบ้านเลขที่ 176 หมู่ที่ 1 บ้านคลองใหญ่ตำบลคลองใหญ่อำเภอตำโบดจังหวัดพัทลุง 2. ผสมเทียมโคนายนรินทร์บุญจันทร์บ้านเลขที่ 209 หมู่ที่ 11 บ้านแม่ลอนตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงพร้อมกันนี้ยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายนักพัฒนาฉีดวัคซีนและให้ความรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สอบถามความเป็นอยู่ปัญหาความเดือดร้อนและประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยณสถานีผสมเทียมบ้านทุ่งผีปั้นรูปตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ